Welcome to Suranari University of Technology Hospital. โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ก่อตั้งขึ้นด้วยพันธกิจ เพื่อเป็นสถาบันทางด้านการศึกษาและวิจัย ในด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ที่มุ่งเน้นภูมิรู้ ภูมิธรรม ภูมิปัญญา มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ โดยครอบคลุมถึงมิติทั้งทางร่างกาย จิตใจ สังคม และปัญญา เรียนรู้ตลอดชีวิต มีการใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์ในการป้องกันโรค การวินิจฉัยโรค การบำบัดโรค การฟื้นฟูสมรรถภาพ รวมทั้งการสร้างเสริมสุขภาพแบบองค์รวม โดยมุ่งเน้นคนเป็นศูนย์กลาง และยึดมั่นในคุณธรรม และจริยธรรมแห่งวิชาชีพ สามารถนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการดูแลผู้ป่วยอย่างเหมาะสม มุ่งมั่นที่จะอุทิศตนเพื่อพัฒนาท้องถิ่น สามารถปฏิบัติงานดูแลสุขภาพของชุมชนได้อย่างมีความสุข เราให้บริการประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา และพื้นที่ใกล้เคียงจำนวน 2.646 ล้านคน เสาหลักยุทธศาสตร์ สถาบันทางด้านการศึกษาและวิจัยในด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ หนึ่งในภารกิจสำคัญคือการเปิดการเรียนการสอนแพทย์เพิ่มพูนทักษะ และแพทย์ใช้ทุน ซึ่งมีการจัดทำหลักสูตรการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับพันธกิจหลักของโรงพยาบาล ภายใต้โครงสร้างโรงพยาบาลกำหนดให้กลุ่มงานการศึกษาและวิจัยทางการแพทย์ เป็นผู้ดูแลแพทย์เพิ่มพูนทักษะและแพทย์ใช้ทุน โดยมีการกำหนดแพทย์พี่เลี้ยงที่ชัดเจนในแต่ละสาขา คอยให้คำปรึกษา แนะนำในการปฏิบัติงานตลอด 24 ชั่วโมง ระยะในการฝึกอบรมโครงการ แพทย์เพิ่มพูนทักษะต้องปฏิบัติงานที่ทางโรงพยาบาลจัดคือ 12 เดือน ในโรงพยาบาลศูนย์แพทย์ หรือโรงพยาบาลศูนย์ โดยแบ่ง 10 เดือนในโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี และอีก 2 เดือนให้เลือกเสรี ซึ่งบังคับเลือกเวชศาสตร์ฉุกเฉิน 1 เดือน และอีก 1 เดือนสามารถเลือกสาขาต่างๆ ในโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี หรือไปโรงพยาบาลชุมชนได้ ในการปฏิบัติงานทุกครั้ง แพทย์เพิ่มพูนทักษะและแพทย์ใช้ทุน จะต้องเขียนบันทึกข้อมูลการปฏิบัติงานลงใน logbook ทุกครั้ง และส่งให้แพทย์พี่เลี้ยงตรวจสอบเพื่อรายงานแพทยสภา เรามีการจัดกิจกรรมวิชาการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Admission Case Conference Supervision Ward Round Journal Interesting Case Topic Review และกิจกรรมต่างๆ อีกมากมายเป็นประจำทุกสัปดาห์ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี พร้อมเคียงคู่สุขภาพและคุณภาพชีวิต SUTH